สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะกับ TheHe นะวันนี้เราก็จะมาอภิมหาสุ่มนะครับ แต่ เราได้ล้มเหลวแล้วนะครับ ในการที่สุ่มสัตว์ ทำ skill ไม่ติดทองเลยนะครับ คือแบบ คือแบบเกลือมากนะครับ ปีนี้คือวันที่ผมอัดเนี่ยก็คือวันที่หนึ่งนะครับ มันเป็นวันที่หนึ่งปีสองพันสิบสี่นะครับ ของเดือนมกรานะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัดคลิปเนี้ย นานไหม แล้วก็ไม่รู้จะออกตอนไหนนะครับ ในคลิปที่จะออนขึ้นไปใน YouTube นะ ก็ขอทุกคน มีความสุข อวยพรเลยนะ ขอทุกคนมีความสุขกับปีใหม่ แล้วก็ขอให้มันผ่านพ้นปีร้ายๆมาคือปีไม่กี่นะครับ ส่วนเรื่องของเกมนั้นก็คือผ่านพ้นเรื่องเกลือๆของเรา ขอให้ปีนี้มันเป็นปีที่ดีนะครับ วันที่หนึ่งวันนี้ดูซิว่าปีแรกผมเนี่ย มันจะได้ทอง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 ไหม ผมเก็บไว้เนี่ยในการที่เอามาสุ่มเนี่ยคือแบบอย่างกับสุลต่านนะครับผม อ่า ผมจะขอสุ่มไอ้พวกบรรดากรงเล็บ ไอ้นี่ อืม ผมต้องตัดประมาณสักสามพาร์ทได้มั้งเนี่ย เยอะจัด เดี๋ยวผมจะขอสุ่มกรงเล็บก่อนนะผมว่าสี่ร้อยอันเนี้ยมันจะออก ธงออกแดงให้หรือเปล่านะครับ เริ่มก่อนเลยนะ เดี๋ยวขอวางแผนก่อน ผมจะสุ่มกรงเล็บ อืม สุ่มกรงเล็บ สุ่ม ไอตัวอัญเชิญ อันเนี้ย สุ่มดวงตามังกร สุ่มเกต สุ่มหนัง แล้วก็สุ่มเขามังกร เฮ้ย สามร้อย หกร้อย ร้อยละหนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ สองพันเอ็ด ราวๆเกือบสองพันกว่าครับ สองพันกว่าอันครับ แล้วผมยังมีนี่ครับผม อีกหนึ่งพันอัน สุ่มให้มันจบไปเลยนะครับ ณ วันเดียวให้มันเจ็บใจตายห่าไปเลยนะครับ กูไม่ไหวแม่งแล้ว ตียัดเสาแม่ง ก็เดี๋ยวเรามาสุ่ม เกตก่อนแล้วกันนะครับ มา เพลงไม่มีเลยนะครับ ขอเสียงเพลงเพิ่ม มันจะได้ชิงในการที่แบบว่าเวลาเปิดภาพอะไรได้มานะ มาเกต ได้เลย โอ้ย ก่อนหายาก ร้อยอัน ผมไม่ได้สุ่มเกตนี้มานานมากแล้วนะ
Fifteen minutes later.
เอ่อ สุ่มเกตไปสี่ร้อยอันเมื่อกี้ได้ เหมือนได้ของฟ้ามาเท่าไหร่อ่ะ อืม ได้ฟ้ามาสิบเอ็ดอันนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าโอเคไหม แต่ก็พอทูถ่ายได้แหละ ไป เดี๋ยวเราไปที่ หนังต่อเลยนะครับ แล้วค่อยไปที่เขา เขาไม่รักเราเขาเลยมาให้เราได้ทอง เอามา สุ่มหนังไปนะครับ สุ่มหนังไปเนี่ยก็ได้มาสิบสี่อันเลยนะ ประมาณสี่ร้อยเท่ากันนะครับ อ่า หนังนี่ไม่หนังดีกว่า ไม่รู้ว่าเกลือไหมแต่หนังอ่ะ ดูดีกว่าที่สุ่มเกตนะครับ มาไปที่เขามังกรอีกสี่ร้อยอันนะครับ โอ้รวมๆวันนี้น่าจะเกือบ โอ้โห ไม่ใช่เกือบ สองพันอันได้นะ สองพันกว่าอัน ไม่ใช่ดิ ใช่เลยเนี่ย สี่ร้อย สี่ร้อย พันสอง อันนั้นอีก สองพัน เออ สอง สองพันกว่าอัน พี่
A few moments later.
เอามาเรามาดูผลประกอบการในการสุ่มเขานะครับ คือเขาเนี่ยไม่เกลือเลยนะครับ คือเขาเนี่ยให้มา ยี่สิบหก เลยนะ ยี่สิบหก ฟ้า ผมว่าคือแบบดี เพราะว่า เพราะว่าแบบไอ้พวกบรรดา บรรดาหนังอะไรเงี้ย เกรดอย่างเงี้ย ให้เกลือนะครับ เราก็จะมาที่ไฮไลท์ของเรานะครับ ก็คือในการสุ่มเนี่ยผม หนึ่งพัน อันนะครับผม ตัววัตถุมังกรมาดิ มันจะออกอะไรให้ เอ้ย ยังครับ เรายังไม่สุ่มนี่เลยนะ เรายังเหลือ อ่า กรงเล็บอยู่นะครับ สุ่มกรงเล็บก่อน ค่อยไปไฮไลท์อันสุด ไป
Two hours later.
มาครับ เรามาดูกรงเล็บ กรงเล็บได้ไปยี่สิบเจ็ดอัน เฮ้ย สี่ร้อยเท่ากันนะเนี่ย เออว่ะ ไอ้นี้เกลือเลยเนี่ย ไอ้เนี่ยเกลือ อันเนี้ยก็เริ่มดีมาดีอันเนี้ย คืออัตราการออกมันไม่เท่ากันหรอ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูตัวอัญเชิญมังกรครับ ที่สี่ร้อยใบก่อน เดี๋ยวยังไม่ถึงห้าร้อยหรอกเฮ้ย ออกแดงมาแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไหม ผมก็หลับในการสุ่ม นี่ ออกแดงมาให้นะครับผม เฮ้ย เอาว่ะ เอาเนี้ยไม่เกลือ หรือ หรือ หรือกูตอแตกวะ ผมต้องไปย้อนดู สี่ร้อยใบได้มาสิบแปดอัน ถือว่า กลางๆเฮ้ยยังไม่สี่ร้อยใบเลยเนี่ยค่อยสี่ร้อยใบมาดูดิว่าสิบแปดลูกนั้นจะบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ อ่า ถือว่าไม่เกลือเลยนะครับได้แดงมาเนี่ย เออ ถ้ามายี่สิบสามโอเคเลยนะโอเคผมว่า ผมว่าเรทไอไอพวก เกตหายากสุดและไอเนี่ย ไอไอ เขาเนี่ยลองลงมา แล้วค่อยมาเป็น ไม่ใช่ดิเกตหายากหนังหายากลองลงมาแล้วค่อยมาเป็นหายง่ายเพิ่มขึ้นพวกเขาพวก กรงเล็บอะไรเงี้ยแหละ เราจะสุ่มให้มันได้ห้าร้อยนะ ร้อยหนึ่ง
Fifteen minutes later.
อ่าไอ้ลูก โอ้ลูกแก้วได้เยอะสุดเลยนะดวงตาลูกแก้วหันหายาก ได้เยอะสุดเลยนะก็มา ผลประกอบการ เอ็ดสิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะเออ ยี่สิบเจ็ด ผมจะขอเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าหนึ่งร้อยอันนี้ เราจะได้อะไรบ้างนะ มา มาแล้วผมไม่ใช่หนึ่งร้อยอันเนี่ยหนึ่งพันอัน เฮ้ยผิดแล้วนี่ เอามาหนึ่งพันอันนะผมดู ไม่ใช่หนึ่งพันอันเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยอันดูซิว่ามันจะได้อะไรนะครับกับอันเชิญที่เก็บมาเนิ่นนาน และการเทิร์น โอ้เกลือ เฮ้ยแตกว่ะเฮ้ยได้เกตด้วยครับ เฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ วันกูสุ่มสัตว์ไม่เป็นไม่เป็นอย่างนี้วันนี้ เฮ้ยแตกอีกแล้วครับผมได้แดงอีกแล้วเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่เกลือเลยนะโหดวงดีว่ะ ไปไปต่อ เฮ้ย แต่อีกแล้ว เฮ้ย คือแบบ อ่า ใน หนึ่งพันสิบเอ็ด ใบเนี่ย ได้เกล็ด ได้หนัง ได้เขานะครับ มา ผมบอกเลยว่าสุ่มแปลนผมเนี่ยแบบมีดวงนะครับ เราต้องไปดูถึงขั้นที่แบบมันจะสุ่มได้ถึงทองจะเป็นยังไง ยังจะดวงดีอีกหรือเปล่านะ เอามาผมมาสรุป หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันผมบอกเลยว่า ไม่เกลือ ไม่เกลือและดีด้วยนะครับ ให้ the best เลย ว่าผมได้มาทั้งสามอันนะครับ ได้มาสามแดง ได้มาพวกนี้ อย่างค่าๆกันไป ไม่สนแล้ว เพราะว่าเนี่ยได้แดงแล้วคือคือสุโค่ยนะครับ แจ่มจริงๆ มา เดี๋ยวเราจะ น่าจะผมได้จะทำย่อยเป็น สองสาม part